กลับไปอ่านก็คือ ข้อคลิปของเราถูกบล็อกเลยทุกคน นี่คือเสียงที่เรากำลังนั่งทำคลิป กำลังนั่งกินอยู่ดีๆ ปรากฏว่า เพื่อนข้างบ้านเปิดวิทยุหรือทีวีไม่แน่ใจ อยากเอาก้อนหินปาหลังคาบ้านเพื่อนเนาะ ทีนี้ก็เลยลองมันมีเสียงแทรกขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็เลยลองอัปโหลดดูค่ะ แต่ว่าตั้งคลิปเป็น ส่วนตัวไว้นะคะ คือให้ระบบตรวจสอบปรากฏว่า คลิปโดนลิขสิทธิ์แบบถูกบล็อกคลิปอะค่ะ ไม่ได้ว่าโดนลิขสิทธิ์แล้วให้เราแก้ไขเพลงนะ เป็นการโดนลิขสิทธิ์แบบถูกบล็อกคลิป เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูหลังจากจบไลฟ์สดนี้อ่ะเรามาต่อกันในเรื่องของคอนเทนต์ เพราะฉะนั้นนะคะ จากประสบการณ์การตลาดที่ตัวดิฉันมีเนี่ย ดิฉันก็เลยพอดูออกว่า คลิปใครจะทำไปได้บ้าง ขอวิเคราะห์เรื่องคอนเทนต์นะคะ คอนเทนต์ก่อนเลยว่า เรื่องที่เราทำอยู่น่ะ มันพอจะไปได้ไหม และการทำช่อง YouTube จำเป็นต้องมีคอนเทนต์ไหม ทุกคนเหมือนที่บอกในคลิปที่แล้ว คลิปนี้เป็นการสอนสดๆไลฟ์สดครั้งที่ 4 นะคะ ใครที่คิดว่ามีประโยชน์สามารถไปดูคลิป 1 2 3 ก่อนหน้านั้นได้ รับรองค่ะ คุณได้ประโยชน์แน่ๆ กับคนที่ทำช่อง YouTube อยู่นะคะ ส่วนใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะได้ไปดูช่องให้นะคะว่าช่องของคุณเป็นยังไงเป็นแบบไหนบ้าง และใครก็ตามที่บังเอิญว่ามาเจอคลิปไลฟ์สดนี้อยู่ อย่าลืมนะคะ ดูสัก 5 นาที 10 นาทีก่อน ไม่ได้หวังอยากได้รายได้จากการดู แต่อยากให้คุณตัดสินใจด้วยตัวเองว่าคุณควรจะฟังเราต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าคิดว่าพอแค่นี้ไปได้เลยค่ะ ออกจาก ไลฟ์สดไปได้เลยนะคะ ส่วนใครคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะ อยู่ต่อก่อนนะคะ อยู่ต่อก่อนเพื่อตัดสินใจเป็นแนวทางและเป็นทางเลือกของคนที่กำลังทำช่อง YouTube อยู่ค่ะ คอนเทนต์ จำเป็นไหม คอนเทนต์ก็คือแนวทางหรือเรื่องราวที่เราจะทำคลิปออกมาเพื่อเราจะได้รายได้จากการโฆษณาผ่านช่อง YouTube จำเป็นไหม จำเป็น 100% ค่ะ ไม่ใช่ว่าใครอยู่ๆจะขึ้นมาทำคลิปไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวปังเอง ไม่ใช่แพลตฟอร์มนี้นะคะ ถ้าเป็นการทำช่อง YouTube คือคุณต้องมีคอนเทนต์ มีความสำคัญ 100% ถ้าคุณคอนเทนต์คุณปังจริง คุณปังเลยค่ะ และ 2 เมื่อคุณปัง คอนเทนต์ใครปังจริงๆนะคะ คุณจะเห็นได้เลยว่า เฮ้ย เพิ่งทำได้เดือนเดียวเปิดสร้างรายได้แล้ว เฮ้ย ทำไมยอดวิวมาจากไหนเยอะจัง นั่นแหละ คอนเทนต์ที่ปังๆ จะมีลักษณะเป็นแบบนั้น และรายได้คุณจะดีมากหลังจากที่คุณเปิดสร้างรายได้ไปแล้ว 1 ปี ที่ดิฉันเคยพูดไปแล้วนะคะว่า YouTube อะชอบให้โบนัสกับคนที่ทำช่องใหม่ เรียกว่ามือใหม่ 1 ปีแรก คุณต้องฉวยโอกาสไว้ให้มากที่สุดค่ะ เพราะระบบจะดันช่องใหม่ๆ 100% ใครก็ตามที่ทำช่อง YouTube ทำใหม่ มือใหม่ใน 1 ปี ทำอะไร YouTube ก็ดันค่ะทุกคน แต่หลังจากนั้นทุกอย่างมันจะยากมาก ปีแรกถ้าคอนเทนต์คุณดีจริง คุณจะอยู่ได้เลย พอปีที่ 2 คุณจะต้องพัฒนาคอนเทนต์ของคุณให้ดีกว่าคนอื่นๆที่เขาทำอยู่ในคอนเทนต์เดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ปีแรกเป็นปีที่เราฉวยโอกาสได้ ปีที่ 2 เราต้องพัฒนาแล้วค่ะ ถ้าเราไม่พัฒนา เรายังทำอยู่เหมือนเดิม ซ้ำๆซากๆ ซ้ำๆซากๆ คุณจะค่อยๆจมน้ำดิ่งเหวลงไปลึกถึงก้นบาดาลเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือคำเตือนของมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่าน สิ่งแรกที่เราต้องรู้ คอนเทนต์ของเราอ่ะมันใช้ได้ไหม ทำไปแล้วมันจะเปิดสร้างรายได้ได้ดีจริงหรือเปล่า ตัดสินใจค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณตัดสินใจไม่ได้ คอมเมนต์มาค่ะ เดี๋ยวจะไปดูให้นะคะ ใต้คลิปนี้ใครที่อยากรู้ว่าคอนเทนต์ของคุณพอจะไปได้ไหม มันพอจะปังได้หรือเปล่า มันพอจะเปิดสร้างรายได้ได้ดีงามไหม คอมเมนต์ไว้ค่ะ ส่วนวันนี้ในขณะที่ดิฉัน ไม่ได้มาพบทุกท่านผ่านการไลฟ์สด ฉันก็จะใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองไปค่ะ ในขณะเดียวกันก็จะชอบดูค่ะว่าคอนเทนต์ในปัจจุบันเนี่ย คอนเทนต์อะไร ทำอะไร ทำแบบไหน แล้วคนดี คนดูแน่ๆ